แมวมาอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ กำลังตัดขนน้องนะคะ
ใจเย็นลูกใจเย็น น้องเพิ่งเข้าร้านเจอช่างครั้งแรกนะพี่ช่างก็ขออนุญาตใส่ collar ไว้ก่อนป้องกัน เพราะว่าช่างยังไม่รู้ว่าน้องห่วงตรงจุดไหนนะคะ ประมาณนี้ ใจเย็นใจเย็น นิดนึงลูก นิดเดียวนิดเดียว
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ นี่ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ดีดีดูกะสะบัดเบี่ยงเวียนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ
เป็นงานกรรไกร
อันนี้เป็นงานกรรไกรนะ น้องเคยพี่ช่างด้วย
น้องก็มีแอบ
แอบดุแอบขู่นิดนึง <laughs> กลับบ้านได้